เดี๋ยวมัน
เฮ้ยมันยังใช้ได้ เอ้ยแปลงแล้วแปลงแล้ว แปลงแล้วแปลงแล้วว้าว เอ้ยมันยังใช้ได้เราก็คิดว่ามันพังเพราะว่าเราเก็บไว้นานน่ะ เดี๋ยววันนี้เราขุดของเล่นออกมา เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าของเล่นอันไหนบ้างที่ใส่ถ่านแล้วมันยังใช้ได้อยู่เพราะว่าของเล่นพวกนี้พอด ถูกเก็บไว้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอันไหนบ้างที่สามารถใส่ถ่านและยังเล่นได้อยู่เนี่ยขึ้นดนตรี เอามาเริ่มทีละอันเลยเริ่มที่ตัวนี้นะดูว่ามันสามารถ ถ้าใส่ถ่านแล้วมันยังเล่นได้อยู่หรือเปล่านี่ใส่ถ่าน3ก้อน ใส่ถ่าน3ก้อนแล้วเปิดนี่มันจะแปลงร่างได้เครื่องตัวนี้นะมันจะแปลงร่างได้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า
เดี๋ยวมาทำเอง
จะแปลงร่างหรือเปล่ามาดูกันเลย ไม่ใช่เอาแบนๆไว้ตรงลวดเอาแบนๆไว้ตรงลวด
นี่เหรอลวด
ใช่ครับ ไอ้ก้อนหนึ่ง ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่ามาลุ้นกันใช้ได้หรือเปล่าเอาแบนๆไว้ตรงลวด เฮ้ย ฮอต เฮ้ยเพื่อนมันยังใช้ได้
มันไม่แปลร่างอ่ะ
มันยังใช้ได้ปล่อยมาก่อนปล่อยมาก่อนปล่อยมาก่อน
เดี๋ยวมัน
เฮ้ยมันยังใช้ได้ เอ้ยแปลงแล้วแปลงแล้ว แปลงแล้วแปลงแล้วว้าว เอ้ยมันยังใช้ได้เราก็คิดว่ามันพังเพราะว่าเราเก็บไว้นานน่ะ เอ้ยยังใช้ได้อยู่เลยนี่คือรถตำรวจเดี๋ยวเรามาดูว่าเมื่อกี้รถคันนี้ ชุบมันสามารถใช้งานได้ใช่ไหมพอสแปลงร่างก็ได้ต่อไปพอสอยากจะมาดูว่ารถคุณตำรวจของเขาเนี่ยจะ สามารถเล่นได้หรือเปล่าเพราะถูกเก็บมานานคันนี้ใส่ถ่านทั้งหมด4ก้อนตอนนี้ใส่ครบแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้า เปิดแล้วจะใช้ได้หรือเปล่ามาลุ้นกัน1 2 3อ้าว รถคุณตำรวจของคุณพอส พังไปแล้วครับรถคุณตำรวจใส่ถ่านเพิ่มพลังงานก็ใช้ไม่ได้รถคันนี้ก็วิ่งธรรมดาไปแล้วกันเนอะไปเป็นคันนี้นี่คันนี้รถ
เราบรรทุกอันนี้ไว้
ตักพาวพะโทเดี๋ยวมาดูกันว่าจะใส่ถ่านกี่ก้อนนี่มันหมุนได้ด้วยนะจะใส่กี่ก้อนแล้วที่สำคัญพอใส่แล้วจะวิ่งได้หรือเปล่ามาดูกันเลยมาเชลน่ารักไหม พาวพะโทตัวนี้ใช้ถ่าน3ก้อนอุ้ยพอแต่ว่ามันเป็นสนิมเนี่ยพอชอบเอารถไปอาบน้ำเนี่ย ชอบเอารถไปอาบน้ำแล้วไม่แห้งมันก็จะเป็นสนิมเดี๋ยวมาดูกันว่า เป็นสนิมแบบนี้จะเล่นได้หรือเปล่ามาลองใส่ถ่านกัน ใส่ไป1ก้อน ดูสิเป็นสนิมแบบนี้จะใส่ได้ไหมอ้าวลองเปิดดิ อ้าว <laughs> ไม่ได้แม่บอกแล้วอะไรที่มันเป็นถ่านนะพอนะชอบเอาไปอาบน้ำเอาไปเล่นในน้ำสรุปว่าพาวพะโทของพอส
ไม่ได้บนเหรอ
สรุปเป็นไง
พา
พังนะครับเล่นเป็นแบบแมนนวล แมนนวลก็คือใช้มือเล่นไปละกันโอเคไม่รอดนะคะพาวพะโทของเราเสียดายจังเลยคันต่อไปพอสอยากได้เป็นรถคันนี้รถคันนี้ใส่ถ่านแล้วก็ที่สำคัญมันเป็นประตูปีกนกแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้จะพังหรือไม่คิดว่าพังไหม
ไม่พา
ไม่พังแน่นอนให้กำลังใจตัวเอง <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าใส่ถ่านจะรอดหรือจะร่วงจ้ะมาใส่ถ่านกันเลย ใส่ถ่าน ลองมาดูซิว่าจะใช้ได้หรือเปล่า เครื่อง ขนเป็นไง <laughs> สุดท้าย รถคุณตำรวจปีกนกของเราก็
ผ่า
เดี๋ยวเราไปคันต่อไปกันเลยมีคันไหนอีก คันสุดท้ายที่ต้องใส่ถ่าน นอกนั้นหาไม่เจอแล้วไม่รู้อยู่ไหนคันนี้มันเป็นรถบังคับนะพอด
ไปหลัง
แต่มาดูกันว่า แต่ รีโมทมันก็ยังอยู่นะแต่มาดูกันว่าถ้าใส่ถ่านแล้วจะวิ่งได้ไหมจะเล่นได้หรือเปล่า
อย่างนี้หมด อย่างนี้
เดี๋ยวมาดูกัน ใช้ได้ไหมใส่แล้วจะใช้ได้หรือเปล่า กดลงไปข้างหลังดิเอาลองเปิดดิ เฮ้ยมันเหมือนมีไฟวะ ดูดิ
เปิดไฟ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ปกติถ้าเปิดแล้วมันก็จะมีเสียง ตอนนี้ก็ พังไปที่เรียบร้อยแล้วสรุปว่า <laughs> มีรถ ที่เหลืออยู่ตอนนี้ที่เล่นได้ก็มีแปลงร่างคันเดียวนอกนั้นก็ พังไม่เหลือเลยนะพอดงั้นก็เล่นแบบธรรมดาไปแล้วกันนะนี่ดูกองรถเขาสิ เล่นไม่ถูกเลย ไปงั้นไปเล่นคันนี้คันเดียวใส่ถ่านวิ่งได้คันเดียวนี่คันนี้แปลงร่าง โอเคค่ะไปแล้วค่ะฝากติดตามช่องน้องพอดด้วยนะคะเดี๋ยวจะมารีวิวของเล่นให้ เรื่อยๆเลยของเล่นเยอะมากเลยตอนนี้กำลังรื้อของเก่าออกมาเล่นใหม่ดูเขาทำโอเคค่ะฝากติดตามช่องน้องพอดด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะพอด
บายบาย
บ๊ายบาย
บายกดติดตามช่องนภาด้วยนะคะ
โอเคครับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะพอดบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อย
บายบาย
บ๊ายบายยังไงอะลูกบ๊ายบายบ๊ายบายครับมาไปครับเป็นช่างต่อไป
บายบาย